อโยไฮนะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ในรายการ sunkung Channel นะครับผม โอเคนะผมวันนี้อยู่ในเกม LINERANGERS นะฮะ โอเค ในที่สุดเราก็จะกลับมาเปิดกาชากันอีกรอบหนึ่งนะฮะ หลังจากที่เรายังไม่ได้ตัวใหม่เลยนะของเดือนนี้สัก ไอ ดี เลยนะ ทั้ง ไอ ดี หลัก ไอ ดี สาม ก็เปิดไปแล้ว มาวันนี้ก็จะเป็น ไอ ดี สอง นะผม ว่าจะได้ตัวใหม่หรือเปล่านะ <laughs> โอเค นะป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 ะนะ อีเวนต์นี้ก็ขอคาโอริละกันนะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราไปรับรูบี้ใน พี วี พี ก่อนนะ อ่า น่าจะได้สักหนึ่งร้อยมั้ง อ๋อ ได้ร้อยยี่สิบนะ ป้ามเป็นสี่ร้อยแปดสิบ ขาดอีกยี่สิบแฮะ ถ้ามีสักยี่สิบนะเปิดเกียร์ได้นะ อ่า มีสักยี่สิบรูบี้ไหม ได้สักกี่รูบี้เนี่ย สิบเฮ้ย ขาดอีกสิบอ่ะ ขาดอีกสิบอะครับ เอ เดี๋ยว เดี๋ยวเราหาตัว ตัวมาปั้นก่อนนะ สักตัวสองตัว สองตัวสิ เอ พิโก้ บวกหนึ่งแล้ว อ่า อ่า บวกสี่พอดี เรียบร้อย ได้อีกห้ารูบี้ อ่า เอาตัวอะไรไปอัพดี เอ ลงทุนเอานี้ไปเลยแล้วกัน <laughs> นะ อยากได้รูบี้ อ่า อันนี้กี่ดาว ห้าดาว อ่า ถ้างั้นก็อัพห้าดาว สักตัวหนึ่ง โอ้ กบเยอะมาก นี่แล้วกัน โอเค ตัวที่ไม่ได้ใช้ก็ อ่ะ อัพไปเลย เรียบร้อย อ่ะ แม็กซ์ สองตัว น่าจะได้สิบรูบี้นะ ถ้าไม่ทำตัวซ้ำนะ <laughs> ขอสิบรูบี้ วิ่ง อ่ะ ได้มาห้าโถ่เอ้ย ทำใหม่ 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 อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เอ ห้าดาว ห้าดาวยังมีเยอะอยู่ อ่า ตัวไหนทำห้าดาว แม็กซ์ดี ตัวที่แบบน่าจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรอย่างนี้ เอาเป็น เอ๊ะ คิดเยอะ เอาเป็นมังกรแล้วกัน อ่ะ ง่ายดี ตัวในตำนาน ซึ่งเมื่อก่อนใช้นะ แต่ตอนนี้ไม่ใช้ละ ใช้ตอน ใช้เป็นช่วงแรกๆนะ ไอ้เจ้าซอนตัวนี้ เพราะมันเป็นสาย splash นะ เมื่อก่อน อ่า ตอนนี้ก็เป็นสายไหวพริบนะ ก็เป็นสายตีหมู่นั่นแหละ แต่ว่ามันยืนใกล้เกินไปก็เลยแบบว่าอ่อนไปนิดนึง แต่เมื่อก่อนมันถึกนะ อ่า ได้อีกห้ารูบี้ ฟึบ อ่า ห้าร้อยละ เราจะมาเปิดให้หมดเลยนะ อ่า มี มีตั๋วด้วยนะ ตอนนี้ นะ เปิด เปิดตั๋วก่อน เปิดตั๋ว อืม ตั๋วเปิด อืม เอาไงดี เปิดตั๋วก่อนหรือเปิด เอารูบี้ก่อน นะ เปิดไปเลย จะเกลือไม่เกลือ ฮะ มาดูหน่อยสิ จะเปิดทุกไอดีเกลือไม่ได้นะ บอกก่อน ขอสักตัวเถอะ จริงๆ อีเวนต์เนี้ย โอ้โห รู้สึกว่าจะไม่ได้อีกแล้วนะ เอ้ย ตัวเก่ากึกเลย โอ้ย ลูกโป่งมาทำไม โอ้ย ฮิเมะเอามาทำไม โอ้โห เกลือสุดๆเลย อีเวนต์นี่ ไม่ได้อะไรเลย เปิดตัวอีกสองรอบไป ป้าม มัสเมลโร่ เปิดอย่างรวดเร็ว ป้าม โอ้โห ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เลยนะ นะ เฮ้ย เสียใจ ไม่เป็นไร เปิดอุปกรณ์นะ เผื่อแบบอุปกรณ์จะออกอะไรเงี้ย เจ็ดดาว นะ ไม่ต้องกดยกเลิก รูบี้ศูนย์แล้วเนี่ย โถเอ้ย ให้ตายเซ่ เฮ้ย ป้าม โอ้โห ห้าดาว really good โอ้ย หกดาวมา แต่ไม่ต้องการแล้วว่า หกดาวอ่ะ ขอเกียร์เจ็ดดาวได้ปะ สามแล้วอ่ะ โถเอ้ย ลิกสามนะ ลิกสามชิ้น ปุ้ม โอ้โห ค้อนหัวกะโหลกสีทอง ให้ตายเถอะ โอ้โห อันสุดท้ายนะ ต่อไป ป้าม เรียบร้อยนะ เกลือสุดๆไปเลย เกลือยิ่งกว่าเกลือ โอเค ทุกคน เรายังไม่ยอมนะ เรายังไม่ยอม เรายังไม่ยอมนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันอีกรอบหนึ่งใน ไอ ดี หลักกันดีกว่านะ รูบี้ศูนย์ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวขอตัดช่วงนะฮะ ทุกคน อ่า โอเค ทุกคน เราก็มาอยู่ใน ไอ ดี หลักกันแล้วนะ ดูซิว่ามันจะได้ไหม โอ้โห มันจะไม่ได้เลยเหรอปะโท มา ไอ ดี หลักเปิดรอบที่สอง ดูซิจะได้อะไรไหม โอ้โห จะเกลือไปไหนเนี่ย สาม แล้วก็กดครั้งที่สี่ ปุ้ม เราจะมาลุ้นกันดีไหมว่าเราจะได้ดีหรือจะได้เกลือ ก็ไม่ต้องสืบนะว่าต้องได้เกลืออยู่แล้วอ่ะ อือ ป้าม โอ้โห ขบวนการเรนเจอร์เจ็ดดาว อีกแล้วนะ เปิดมาปุ๊บเจ็ดดาวเลยนะ โอ้ เอามาทำไม เอามาทำไม จะตันแล้วนะ ตัวนี้ โอ้ โอ้ ได้เรียวมา โอ้ my gosh โอ้ my gosh ได้แล้ว โอ้โห เปิดกี่รอบวะเนี่ย โอ้โห เปิดไปกี่รอบวะ อดีหลักหนึ่ง อดีสามหนึ่ง อดีสองหนึ่ง อันนี้นี่ โอ้โห เปิดสี่รอบถึงจะได้ โถเอ้ย โอ้โห ขอ ขอ คาโอริได้ไหม ขอคาโอริอ่ะ ไม่ได้ว่ะ โอ้โห ได้เรียวมานะ เดี๋ยวเราปั้นแม็กเลยละกันนะทุกคน เรามีกบเหลือแบบเหลือเฟือ แล้วเราก็เปิด เก็บไว้ก่อน เพื่อแบบเราต้องการอะไรเงี้ย แล้วปั้นเรียวขึ้นเป็นแม็กซ์ไปเลย นะทุกคน นี่ โอ้โห สุดยอด ว้าว ปั้นแม็กซ์เรียบร้อย แล้วเราก็จะเลื่อนขั้นไปเลย มา ฟิง โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขอแคปรูปไว้ก่อน เย้ โอ้โห นะฮะทุกคน เราได้เรียวมาแล้วนะ เป็นจอมเฮฮาสุดทะลึ่งเรียวนะ เลเวลหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดให้มัน แล้วทำไมคนมันต้องมาขี่รถไล่แถวบ้านค่อยนะฮะ โถ่เอ้ย บ้าจริง เอ๊ะ เมื่อกี้เราเอา อ๋อ แปดดาวก็ว่าทำไมมันพุ่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก เลเวลเลย เอ๊ะ มันหายไปไหนหมดเนี่ย ชนิดพิเศษ แปดดาว มีแปดดาวอีกปะ อ่ะ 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 มีแปดดาว โอ้ เยี่ยม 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 ร้อยสี่สิบ แม็กซ์ อ่ะ จะปั้นแม็กซ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะตัวนี้ สร้างความเสียหาย ยี่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ยี่สิบ เท่านั่นแหละ ตอนนี้ก็ทีมมี damage ธาตุไฟแล้วอะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเอาไปแทน อ่า เขาเรียกอะไรอะ บราว อันนี้ละกันนะ เอาไปแทนตัวนี้ บาร์บาร์บีคิว นะ โอเค เดี๋ยวเราเอาฟิลเตอร์ชนิดพิเศษออก แล้วเราก็จะเอา เรียวเข้าไปแทนนะ ไหนวะเรียว เรียวธาตุไฟ โอ้ธาตุไฟอยู่ข้างหน้าเลยไม่ใช่เหรอวะ <laughs> แล้วเลื่อนเลยมาได้ยังไงเนี่ย นี่ไง ฟิง เรียวเดี๋ยวใส่เกียร์ให้มันนิดนึง นะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยแล้วกันนะ ไหนๆก็อัดคลิปแล้วนะ โอ้โห สายว่องไวงั้นเหรอ อืม ใช้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย สายว่องไวยืนจุด ยืน สามร้อยหกสิบ จุดนะ อ่า ใส่เป็นกระเป๋าน่าจะดีที่สุดนะครับผม เพราะมันเป็นสายว่องไว แล้วช่องกลางก็น่าจะใส่เป็นเลือด หรือไม่ก็พลังโจมตีไปเลย แต่ใส่เลือดดีกว่า <laughs> ใส่ต้าน skill ให้มันนิดนึงนะ อ่า เลือดสิบล้าน อื้อหือ ค่าตีธรรมดานี่สาม สามแสนนะ นะ ใส่เป็นอันนี้ดีไหม แต่ว่ามันไม่มีอัตราการใช้ทักษะเท่าไหร่อ่ะ โอ้ ถ้ารวมกับเกียร์แล้วก็เป็น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใส่ damage ไปเลยไหม อืม ใส่ damage ไปเลยดีไหมเนี่ย หรือว่าจะใส่ธนูดี อืม ใส่ damage ไปเลยแล้วกัน <laughs> ใส่เกียร์ของเตียวหุยนะ จะได้แบบว่ามีอัตราความแม่นทักษะอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ อ่า ตอนนี้ก็ตีหนึ่งล้านสามนะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันดีกว่านะทุกคน จะจัดทีมสักครู่ เอาไปรีวิว ใน stage หลักนะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวด่าน อ่า คนอื่นเขาจะส่วนมากเขาจะรีวิวด่านนี้นะ แต่เราไม่ไป เราจะแบบแปลกแหวกแนว เราจะมารีวิวด่าน ด่านไอ้นกแล้วกันนะ ด่านนก ไม่รู้เป็นไรชอบ <laughs> ด่านนก เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนเป็นทีมหนึ่ง อ่า เพราะตัวมันรู้สึกมันจะออกมาเยอะนะ ด่านนี้ แถมอยู่ใกล้ไกล ด่านมันใกล้ไปปะ อู้ยิง โอ้โห sniper sniper โอ้คริ ยิง โอ้ย แต่ยิงไม่ค่อย ยิงไม่ค่อยลึกนะ โอ้ ไฮโหมด แรง แรงอยู่ แรง ตอนนี้มี damage ธาตุไฟสองตัวแล้ว โอ้ my god แรงอยู่นะ แรงอยู่ ไหน เดี๋ยวเราไปลองรีวิวในด่านที่เขารีวิวเป็นประจำกันนะ อ้าว ได้เอ็ดเวิร์ดนะทุกคน เอาไป อัพเป็น P ร้อยเลยแล้วกัน อ่ะ ด่านที่ สามร้อยเก้าสิบหก นะ เป็นด่านที่ทุกคนต้องมารีวิวนะ เพราะว่าบอสถึกแล้วก็ด่านไกลนะ มันก็จะแบบว่าวัดระยะได้ อ่า skill สอง buff หน้าป้อมนะฮะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่า skill สอง อ่า มีทำอะไรได้นะ จะโดนฟาดทีเดียวตายหรือเปล่า ปึ๊บ หลบได้นะครับผม โอ้ย โอ้ เรียบร้อย รู้สึกว่าทำให้ศัตรูตีช้าหรือเปล่า มีอมตะครับ โอ้โห ฮิเมะหายไปเลย แต่เรียวของเรายังยืนอยู่นะครับ ยิง ตายหมดไหม โอ้ย ดีหลบได้ เอื้อ ตายสอง มันแรงนะ แต่มันใช้ skill ช้า มันไม่ค่อยใช้ skill อะ ยิง ตอนยิงอะโคตรแรงเลย damage คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบ เท่า สองพันเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ แต่พอ พอหารมาแล้วมันได้ ยี่สิบ เท่านะ โอ้โห ยิงตายอยู่นะ ยิงตายอยู่ เพื่อนนี่ก็ส่งเพื่อน <laughs> ส่ง Ranger มาจังเลย ใช้แร่เยอะนะ แต่ว่าเดือนนี้มี buff ลดแร่นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ยี่สิบ หรือ ห้าสิบ ไม่รู้ น่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จาก พันสามร้อย เหลือ เหลือ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง โอ้คริ คริ คริ พอใช้ skill โคตรแรงเลยอะ อ่ะ เรามารีวิวดูแล้ว เดี๋ยวเราลองไปเล่นใน พี วี พี กันดีกว่านะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนทีม ทีมสองด้วยนะ ทีมสองเราเอาไว้แบบตัวกันบินอะไรงี้ อ่า ทีมสองเอามาแทนตัวนี้ อ่าฮะ ตอนนี้ผมก็เน้นเป็นซากุระนะ ใน damage ธาตุมาธาตุไฟ แต่ตอนนี้ก็มีเลียวมาอีกคนนึงนะ ก็น่าจะดีขึ้นนิดนึง ตอนนี้ธาตุไม้ก็ไม่น่ากลัวแล้วนะ โอ้โห แซลลี่บินอะไม่เอาอะไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย อ่า ธาตุไฟเยอะๆ อยากเจอธาตุไม้เยอะๆ อ่า ธาตุไม้สี่ตัว แต่ก็โหดเกินไป ขอธาตุไม้หน่อยสิ อุ้ย เลเวลสามสิบสี่ อืม ธาตุไม้สามตัว โอเค เราจะมาลองดูนะนะ ลิ้นเป็นอะไร เราจะมาลองดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะ ปล่อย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  เออ เราเอาเรียวมาไว้ทีมหนึ่งก็ได้นะ เอามาแทน อ่า เจ้า อะไรอะ ไอ แวมไพร์นะ เราจะมาลองดูกันว่าเรียวของเราจะยิงเข้า โอ้โห เรียบร้อย ยิงไปแล้ว โอ้โห ไม่มีสกิดอะไรเลย ฝั่งศัตรูนี่มี โคนี่อะไรวะ อามาเทระสึนะ รู้สึกว่าจะเป็นตัวปัญหากับทีมเรามากเลยนะตอนนี้ โอ้โห สตัน สตันไววอนนะ โดนก๊อปปี้นะครับผม จังหวะนี้ทีมเรา โดนก๊อปปี้แบบยับยับเลยนะ ไอ้เจ้าดาวินชีมันออกมาเยอะเกินไป <laughs> นี่แน่ โดนอัดป้อมอย่างนี้ต้องแตกแล้ว อ่า เรียบร้อยนะ โอเค น่าจะ พอขำๆนะ อ่ะ ในที่สุดเราก็ได้ตัวใหม่แล้วนะ <laughs> ได้เรียวมานะ โอเค แต่ที่อยากได้คืออยากได้คาโอริมากกว่านะ เพราะว่าตอนนี้ดูดูทีมดิ ขาด damage ธาตุไม้นะทุกคน อ่า เนี่ย ทีมหลัก ขาด damage ธาตุไม้นะ ก็เลยใช้อันนี้มาแก้ขัดไปก่อนนะฮะทุกคน ตัวนี้ก็เอามาแบบปั่นป่วนนะ แต่คงจะต้องเอาออกแล้วแหละ นะ อืม เอาออกยังไม่ได้วะเพราะว่ายังไม่มีตัวอะไรมาแทนได้ดีๆเลย นะทุกคน เราก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน นะ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม See you again next time นะผม บ๊ายบายครับผม